Give it to me like.
พลอยใสเพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกๆท่านเลยนะคะ กลับมาพบเจอกับพลอยใสเพชรยนต์นะคะ ในช่อง YouTube พลอยใส Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ให้พลอยใสด้วยนะคะ วันนี้มาแนะนำรถสวยๆเข้าใหม่อีกหนึ่งคันเป็นใครไม่ได้เลยนะคะ เป็นสาวกซิตี้ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ใครอยากได้แบรนด์ Honda นะคะ แล้วก็เป็นรุ่น City นะคะ ที่ประหยัดน้ำมันสภาพดีๆ ราคาดีๆ สวยๆ นะคะ ออปชั่นแน่นๆ ต้องคันนี้เลย ด้านหน้านี้นะคะเป็นตัว Honda City 1.0 SV ปี 2020 สภาพน้องป้ายแดงนะคะ ไมล์วิ่งไป 60,000 โลนะคะ คันนี้เป็นรถป้ายแดงนะคะ เป็นรถมือเดียวเลยนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 510,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,000 ไปปลายๆรายได้ 20,000 บาทขึ้นไป สามารถเช่าซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำ และคันนี้นะคะสามารถเข้าเงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษ 2.59 ได้อีกด้วยนะคะ 4 ปี 2.59 5 ปี 2.79 นะคะ ส่วน 6 ปี 7 ปี 2.99 นะคะ ใครที่ไม่ทันดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้ต้องรีบแล้วนะคะ เพราะว่าใกล้จะหมดโปรโมชั่นแล้วนะคะ ถ้าหมดโปรแล้วนะคะ ไม่รู้เลยว่าจะมาอีกเมื่อไหร่นะคะ โปรนี้ลูกค้าค่อนข้างให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ เดี๋ยวพลอยใสจะพาไปดูรายละเอียดรอบคันของเจ้าตัว City คันนี้กันเลยนะคะ ว่าสภาพเป็นยังไงแล้วก็ออปชั่นมีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูในส่วนของรอบๆคันด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันนะคะโฉมนี้นะคะเป็นโฉมปี 2020 นะคะ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียม 1 เส้นนะคะ ตัดด้วยสัญลักษณ์โลโก้ Honda ตรงกลางมาพร้อมกับหมายเลขทะเบียนกท 6381 กาฬสินธุ์นะคะ เดี๋ยวอันนี้จะได้เป็นเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพไปเนาะจะไม่ได้เป็นป้ายกาฬสินธุ์นะคะ ต้องเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะคะ ส่วนไฟหน้านะคะคันนี้จะได้มาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ลูกแก้วสวยๆ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมเดียวกัน แล้วก็ไฟ Daytime Running Light สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ สภาพหลอดไฟโคมไฟไม่แตกไม่ร้าวนะคะ เป็นรถมือเดียวเลยนะคะ สวยมากๆกันชนด้านล่างเป็นสีดำนะคะ คาดมาสวยมากๆเลย ผิวพรรณด้านข้างนะคะ ของน้องเรียบเนียนเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ ที่สำคัญนะคะ โครงสร้างการันตีให้เลยว่าแท้เดิมแน่นอนนะคะ ไม่มีกลับสีไม่มีตัดต่อ ส่วนตัวแม็กนะคะคันนี้ได้เป็นแม็ก two-tone นะคะ ลงดำแบบนี้สกรูสี่รูของเดิมแท้โรงงานมาเลยนะคะ ยางปี 2020 สัปดาห์ที่ 11 นะคะ ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ดูมองด้วยตาเปล่านะคะ คนดูรถเป็นนะคะ รู้เลย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ เป็นตัวกระจกซึ่งจะโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ เป็นไฟเลี้ยว daylight กระจกรถนะคะ ก็เป็นกระจกแท้เดิมนะคะ ทุกบานลูกค้าดูได้เลยชัดเจนทั้งหมด ตัวส่วนคันนี้นะคะ ก็ติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะคะ รอบคันเลย ตรงด้ามจับประตูของเขาเนี่ยก็จะมีในส่วนของปุ่ม Smart Entry ให้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ด้านท้ายเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟท้าย Daylight แล้วก็โลโก้รุ่น ไฟทับทิมตกแต่งด้านล่าง มาพร้อมกับตัวกล้องถอยนะคะ อยู่ด้านหลังติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว 1 ตัวนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมกันแล้วนะคะ คันนี้ครบจบเลย โลโก้รุ่นมาครบนะคะ ได้รถใหม่ ได้รถสภาพน้องป้ายแดงแถมผ่อนถูกกว่าเดิมนะคะ ราคาประหยัดกว่าเดิมด้วยนะคะ ผ่อนง่ายนะคะ ผ่อนถูกจบไว เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกัน <coughs> คันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคะ เป็น Engine Start เรียบร้อยนะคะ ไหนนี่เอ่ย นี่อยู่นี่ อ่ะ ปึ๊บ นี่สตาร์ทเลยนะคะ ขออนุญาตปิดประตูสักครู่หนึ่งนะคะ แดดส่องร้อนมากๆ อ่ะ คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าเข้ามาเนี่ยสวยมากนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ฟังก์ชันเนี่ยครบๆเลย สภาพพวงมาลัยนะคะ ใหม่มากๆ มีแอร์แบ็กให้นะคะ แล้วก็แอร์เนี่ยเย็นเลยเปิดแป๊บเดียวนะคะ มาพร้อมกับตัวหน้าจอชุดเครื่องเสียงนะคะ ที่เป็นหน้าจอ touch screen ให้แล้ว นี่ เป็นหน้าจอ touch screen ให้เลยนะคะ เบาเสียงกันสักนิดนึง เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงพลอยใส นะ เป็นหน้าจอ touch screen ขนาดประมาณ 7-8 นิ้วได้นะคะคันนี้ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Bluetooth ได้หมดเลยนะคะ ได้ทุกอย่างนะคะ รองรับหมด ตัวระบบแอร์นะคะ ก็เป็นระบบแอร์ที่เป็นออโต้ให้แล้วนะคะ ขึ้นมาเนี่ยเปิดเหยียบเบรกแล้วสตาร์ทเนี่ยก็จะ สตาร์ทให้เลยนะคะ เป็น Engine Start เป็น Push Start ส่วนตรงนี้นะคะ แผงสวิตช์ควบคุมนะคะ กระจกมองข้างต่างๆนะคะ ก็สามารถปรับไฟฟ้าได้เลยนะคะ ระบบ central lock ทุกอย่างนะคะ มีครบ ครบจบเลยนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์นะคะที่เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็มีถุงคลุมให้ด้วยนะคะ ช่วยในส่วนของการสิ่งสกปรกได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เข้ามาข้างในเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากๆนะคะ ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำสภาพไม่ขาดไม่ช้ำสภาพเดิมๆเลย ด้านบนนะคะ ที่เก็บของอะไรต่างๆนะคะ ทุกอย่างนะคะ ครบปกติเลยนะคะ มีกระจกให้ ด้านบนนะคะ ดวงไฟใช้งานได้ปกติชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็สวยนะคะ สวยมากๆ ข้างในเนี่ยค่อนข้างที่จะหรูหรา ด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะหนังรอบคันเลยคันนี้ นี่ สภาพเบาะด้านหลังก็ไม่ขาดไม่ช้ำนะคะ มีที่สำหรับใส่ของนะคะ เก็บของเอยต่างๆนะคะ ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากนะคะ ส่วนรีโมทแอร์ของเขาเนี่ยก็จะได้เป็นรีโมทแอร์ครีเอทแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปเปิดด้านหลังกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดับรถสักครู่หนึ่งนะคะ สามารถกดปุ่มนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เครื่องก็จะดับแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆ เราเปิดประตูออกไปกันเลย มาดูในส่วนของตัวแผงด้านข้างกันก่อนเลยละกันนะคะ มาร์กแต้มสีโรงงานอยู่ครบเลยนะคะ คันนี้สภาพเดิมๆนะคะ เดิมแท้ทั้งคันแน่นอน ทุกอย่างรอยเม็ดอาร์คแผ่นคัสซีนะคะ เดิมทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลว่าจะได้รถที่ย้อมแมวขายแน่นอนนะคะพลอยใสรับประกันให้เลยว่าออกรถกับพลอยใสไม่มีรถย้อมแมวแน่นอน ใครที่ดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อรถกับพลอยใสได้โดยไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ พื้นที่เก็บของด้านหลังนะคะ มีแผ่นรองมาให้นะคะ เป็นพลาสติกอย่างดีเลย แล้วก็ชุดแม่แรงถุงเครื่องมือยางอะไหล่สำรองก็จะอยู่ด้านล่าง ทุกอย่างครบเหมือนเดิมนะคะ ฝากระโปรงท้ายหัวน็อต ต่างๆนะคะ ไม่มีไขไม่มีงัดแงะใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ สภาพเดิมๆเลย ได้รถสภาพนี้เลยนะคะ สวยๆ แถมสปาให้รอบคันนะคะ ของแถมไม่ต้องเป็นห่วงมีให้กับทุกคนแน่นอนนะคะ ถ้าใครนะคะ มาซื้อรถมาเอารถกับพลอยใสนะคะ ได้ทั้งของแถมได้ทั้งรถสวยคุณภาพดีนะคะ ออกไปแล้วไม่ต้องมานั่งซ่อมนะคะ ออกไปแล้วใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพลอยใสทำให้จบครบเลย นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะซิตี้คันนี้ทะเบียน 6381 ราคา 510,000 บาทนะคะ สามารถโทรเข้ามาหาพลอยใสได้เลยที่เบอร์ 081 156 4065 สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ